ดีหัดให้ข้าวแมวเองซะบ้างไม่ใช่ใช้แต่ผัว
ก็ผัวใช้ไม่ได้ไงกูเลยต้องมาทำเองเนี่ยอันนี้คือการทรมานแมวเล่นนะคะให้หิวจัดๆก่อนมีอะไรมันก็จะแดกหมดนะคะเห็นปะ
ไม่เห็นน่ะไหนอ่ะ
อ่ะทายสิ
<laughs>
หนูชอบนิโกะใช่ไหมลูกอ่ะ
ให้ข้าวลูกเสร็จแล้วตาฉันให้ข้าวเธอบ้างขาหมูเยอรมันน่ะซื้อมาให้แล้ว4ขาพอไหม
ไม่อยากเอาขาหมูแบบว่าไข่พะโล้
<laughs>
ตอนนี้เนี่ยถั่วแดงหายจากการเป็นโรคฟิตแล้วนะคะ แล้วก็กลับบ้าน
แล้วทำไมต้องทำหน้ายับยุยี่ใส่คนดูด้วยเนี่ยฮะ
ยับยุยี่สิคะกูเพิ่งไปทำหน้ามา ต้องขอบคุณแม่หน่อยนะคะถั่วแดงหายจากการเป็นโรคฟิตแล้วนะคะ
โรคฟิปคืออะไร
น้ำในช่องท้องนะคะ แล้วก็มีการติดเชื้อถั่วแดงเนี่ยเป็นแมวที่อายุ10 ขวบอัพ ถ้าเกิดไม่มีพี่หน่อยเนี่ยมาดามจรจัดก็ไม่ได้เกิด แมวตัวอื่นก็ไม่ได้อยู่รอดปลอดภัยอ่ะเราช่วยได้เท่าที่เราช่วยเพราะหมาเพราะแมวทั้งหลายเนี่ยมันไม่มีปากบอกกูปวดหัวนะคะ
ดีแล้วที่แมวไม่มีปากพูดได้อย่างนั้น
ทำไมอ่ะ
ก็ขนาดเมียคนเดียวยังบ่นขนาดนี้แมว30ตัวมีหวังผัวประสาทกิน
มึงดูหน้ากูนี่กูหยุดพูดไปหลายวันเลยนะ หมอบอกเอาตะกร้อไหมคะ
<laughs> มันจำหน้าแม่ไม่ได้แน่เลยเนี่ยแม่หน้าบวม
ไม่ใช่แม่หน้าใหม่
<laughs>
และนี่นะคะก็คือมิหน่อยนะคะเป็นผู้ที่ดูแลแล้วก็รับผิดชอบมาดามจรจัดนะคะแพมหาได้แต่ตังค์แต่ไม่มีปัญญาเลี้ยง
รับผิดชอบมาดามจรจัดเนี่ยว่าเหนื่อยแล้วลองรับผิดชอบ MadamPam ดูบ้างไหมครับหาข้าวหาน้ำเคลียร์ห้องน้ำขับรถไปส่งทำงานนั่งเฝ้า24ชั่วโมงตัวนี้เป็นยังไงพี่หน่อยก่อนหน้านี้
ตกตึก
ตัวนี้ตกคอนโดสูง สมองล้าว
เนี่ย ยังเป็นรอยเป็นแผลๆอยู่เลยแต่เราไม่สามารถโกนให้ดูได้นะคะกว่าคุณจะเลี้ยงให้ยาวคุณเหนื่อยค่ะ
และ
หมดค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่ครับตัวนี้ค่ารักษา
เกือบ 20,000 นะคะคุณวิทย์ตัวนี้ แต่ว่า MadamPam รับผิดชอบทั้งเคส
แล้วก็รับมาเลี้ยงเลย
ใช
อันนี้ตกตึกเลยต้องรักษาหัวอะไรเนี่ยเป็นอะไรต้องรักษาหัวเนี่ยฮะพันเต็มหัว
่
ไปดึงเส้นสมองนะคะดึงเส้นเมาออกจากหัวอีหายิ่งพูดไม่ได้อยู่อีนี่ก็กวนประสาทไว้ทุกวันเลยนะอันนี้นะคะคือน้อง
ดิกกี้
นิกกี้
แล้วทำไมน้องมีตาข้างเดียวอ่ะ
เขาโดนแมวตัวผู้กัด
กัดแล้วลูกตาถลนออกมาข้างหนึ่งเนาะ
ทะลัก ตัวเท่าลูกหนูนะตัวเนี้ย
ตัวนี้คือเป็นแมวที่ในครอกที่แข็งแรงน้อยที่สุดมึงจะจ่อขนาดนั้นน้องแสบตามแบบ ตอนแรกน้องบอกว่ากูกำลังอยู่แต่โอเคตอนนี้แสบตาที่หาย
แล้วตาสวยมากอีกข้างหนึ่ง
ลูกแมวขาวจั๊วส่วนเจ้าของแมวเนี่ยขาวเป็นหย่อมๆเข้ากันเป๊ะ
แล้วที่มึงเอาอยู่มึงเอาอะไร
เอาไปตรงที่ขาวเป็นหย่อมๆนั่นแหละ
นั่นแหละแล้วไง
เป็น
เฮ้ยทำไมหูมันใหญ่จังเลยอ่ะ
คะ อันนี้นี่ที่เห็นเนี่ย3 เดือนนะคะ
อันนี้3 เดือนเหมือนกันเทียบสิ
3 เดือน3 เดือนเป็นแม่หมูแล้วค่ะ
อุ้ยรักแม่แพมรู้ว่าใครเป็นแม่เลย
รักหรือกลัวจนไม่กล้าโดด
เหมือนตอนฉันไปห้องเธอแรกๆฉันก็กลัว หลอกกูมาเปิดซิง
กลัวยังไง2 ยก
คุณเรียกร้อง และนี่คือการรับน้องนะคะตอนนี้น้องหายไปเลยนะคะ โดนพี่ๆแย่งหมดเลยค่ะ
แหมพอมีกล้องแล้วไม่แย่งข้าวแมวกินเลยนะเธอ
ให้กูกินอาหารเม็ดอีกแล้วเหรอ ล่าสุดน้องเบสกลับไปดีกับแฟนกูแดกอาหารเม็ดแล้วค่ะ ถ้าใครเนี่ยอยากร่วมบุญอยากจะบริจาคอาหารหรืออยากจะช่วยน้องหมาน้องแมวเนี่ยเรารับหมด search ไปที่มาดามจรจัดนะคะพิมพ์ว่ามาดามจรจัดนะคะ
ซึ่งมีพี่หน่อยเป็นแม่แม่บุญธรรมของแมวทั้งหลาย
ใช่คุณทั้งหลายที่แบบว่ามาหลอกลวงเงินแพมมิจฉาชีพทั้งหลายทั้งปวงกรุณาไปที่ชอบที่ชอบ
เอาแล้ว10 กว่าปีที่ฉันคบเธอฉันหลอกลวงร่างกายเธอฉันต้องไปที่ชอบที่ชอบด้วยไหม
ไม่ต้องไปเพราะมึงชอบอยู่ตรงนี้ นะคะโอเฮงเนี่ยกำลังดูติดตามอยู่นะคะพ่อMadamPamตายไปแล้วนะคะช่องไปสบายทีวีค่ะพ่อรอสาบคุณวิทย์อยู่นะคะถ้าทิ้งอีแพมเมื่อไหร่มึงเบื้องต้นเนี่ยแพมเนี่ยให้พี่หน่อยเนี่ยทุกเดือนเดือนละ 15,000 เพื่อเป็นเงินกองกลางในการดูแลรักษาน้องหมาน้องแมวนะคะเพื่อที่ว่าซื้ออาหารซื้อทรายซื้ออะไรก็แล้วแต่แต่มันยังไม่เพียงพอถ้าใครมีจิตศรัทธาอยากจะทำก็ทำไม่อยากทำก็เรื่องของคุณนะคะไม่หนักหัวใครนะคะ
เงินยาอาหารเม็ดรับหมด ไซยาไนด์รับไหม
รับ นะชื่อแพมค่ะไม่ได้ชื่อแอมค่ะ แล้วใครที่จ้างMadamPamเงินตรงนั้นนั่นแหละค่ะแพมก็แบ่งปันไปเดือน
แบ่งปันไปไหน
ไปให้พี่หน่อยดูแลน้องแมว
แล้วตุ๊กตาล่ะ
เหลือจากซื้อตุ๊กตา แล้วค่อยไปดูแลน้องหมาน้องแมวนะคะ
ทุกยอดบริจาค 10% หักเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าสวัสดิการพี่หน่อยนะอย่าลืม
ค่าไฟก็แพงชิบหายค่าน้ำก็กำลังตามมาติดๆนะคะ
ค่าไฟแพงค่าน้ำแพงแต่ข้ารักเจ้าไม่เคยลืมเลือน